ไม่มีเวลา กูไม่อยากใช้เรซินตอนนี้ มันไม่ว่าง มึงทำไงได้บ้างวะ มันมีวิธีอยู่นะครับ ก่อนอื่นคือเราต้องปลดเมืองหลีเย่ก่อน เมืองหลีเย่เนี่ยจะมี quest ชื่อเสียงอยู่ quest หนึ่งที่มันสามารถทำให้เราได้แบบแปลน original resin อันนี้มา ซึ่งเราต้องทำ quest ชื่อเสียงให้ถึงระดับเลเวล3เราถึงจะปลดได้ โดยเมื่อเราได้แบบแปลนมาปุ๊บเราก็ไปที่สรรสร้างสักหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็จะใช้ผีเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็เรซินของเราที่มีอยู่ประจำวันเนี่ย40 ในการแลกหนึ่งอัน สูงสุดที่แลกได้ต่อวันก็คือ 5 อันครับ แล้วก็การบีบอัดเรซินแบบนี้มันจะทำให้เรซินแต่ละอันเนี่ยมีคุณสมบัติคูณ 2 ไม่ว่าเราจะเอาไปแลก artifact leyline ทองหรือ leyline น้ำเงินเราก็จะได้ของมาคูณ 2 นะครับ เราต้องใช้ผีเสื้อในการเป็นส่วนประกอบด้วย เราสามารถหาได้ตาม map ทั่วไปเลย แต่ขีดจำกัดการฟาร์มในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็สามารถเอา original resin อันนี้เนี่ยได้มาสูงสุดแค่5อันนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ระดับสูงๆขึ้นไปก็จะเอาเสี้ยวพระจันทร์มาแลกแล้วก็เอามาทำเป็น original resin ชิ้นใหญ่นะครับในการทำให้ไม่เสียเวลาในการฟาร์ม artifact ในแต่ละครั้ง เพราะว่าในการฟาร์ม artifact แต่ละครั้งเนี่ยมันจะได้ประมาณ 1 ชิ้น ถ้าเกิดว่าเราใช้ 20 เรซินแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแลกเป็น original resin แล้วเอาไปแลกเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ แต่บอสประจำสัปดาห์เราไม่สามารถเอา original resin อันนี้แลกได้นะครับ มันต้องเอาเรซินที่แบบ pure ๆไปแลกนะครับ ว่าไงนะ ขอมาอีกรอบได้ไหม